สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับกิ๊บเก๋พาเที่ยวค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ คลิปนี้คงเป็นคลิปแรกที่เราได้เจอกันในปี 2555 หวังว่าทุกท่านคงมีความสุขค่ะ คราวนี้นะคะ เก๋พาทุกท่านมาที่โรงเรียนวัดบ้านม้าอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาทำไมวันนี้พี่น้องเสื้อแดงกลุ่มหนึ่งกลุ่มสหายสีแดงค่ะ มีเสื้อผ้าแล้วก็ ผ้าห่มนะคะ มาบริจาคช่วงนี้หนาวหนาวหนาวเลยมาช่วยกันบริจาคให้กับน้องๆที่อยู่ที่นี่กัน เดี๋ยวตามดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงนะคะ ว่าพี่น้องเสื้อแดงเห็นไหมไม่มีงานการเมืองเราก็ยังมีงานที่ทำเพื่อสาธารณประโยชน์
ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมาเถอะแกจะพาไป แกจะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป
เนื่องจากวันนี้มันเป็นวันเสาร์นะคะ ก็เลย ของที่รับบริจาคเนี่ยก็เลยเอามาฝากไว้ที่วัดบางม้าเพื่อเป็นแหล่งของชุมชน แล้วก็เดี๋ยวจะมีการแจกจ่ายกันในชุมชนที่แห่งนี้อยู่แล้วข้าวของที่ได้เนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะเป็นเสื้อผ้าที่ได้รับตอนที่บริจาคช่วยน้ำท่วมนะคะ จะมีเสื้อผ้ามาวันนี้ก็เลยเอามาให้กับพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัด รวมทั้งได้ผ้าอุบผ้าห่มค่ะ อุ่นไอรักจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ที่ช่วยกัน มาร่วมทำการกุศลแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะ
กิ๊บเก๋จะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป ไปกับตะวัน
เขียนอยู่ข้างๆนะครับหลวงพ่อพระกันนะครับเขียนอยู่ข้างๆ
ดูโลกที่กว้างใหญ่
ที่เสื้อกางเกงชาย
น้ำท่วมมากันเนี่ย
สองรอบครับที่นี่
เหรอ
มาตอนที่ลุงแก
กระทำในวันนี้จงส่งผลให้ท่านทั้งหลายจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่อายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประสงค์สิ่งใดซึ่งได้มาโดยชอบประกอบโดยธรรม ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกการทุกเมื่อเทอญ
กิ๊บเก๋จะพาไป กิ๊บเก๋จะพาไป ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเถอะไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน กอดติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป ถ้าแรงยังมีพอคลิกมา
และก็มาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะที่เราจะเอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาผ้าห่มกันหนาวเนี่ยมาให้กับพี่น้องที่หมู่บ้าน ตำบลบางกลายค่ะ หมู่หนึ่งค่ะ มาบ้านผู้ใหญ่บ้านค่ะเนี่ยเดี๋ยวรวมตัวกันแล้วเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นคนกลางช่วยแจกจ่ายให้กับลูกบ้านนะคะ
กิ๊บเก๋จะพาไป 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 ไปกับตะวันทุกวันที่แสงสีทอง ไปเธอไปลองค้นหาดูโลกที่กว้างใหญ่ เจอแดดตัวดำขึ้นฟ้าลงน้ำเดินดิน ไปเที่ยวไปกินทุกที่อย่างเนี้ยสบายใจ ไปเจาะไปคุยให้ลุยไปไหนไปกัน ก็ติดทันควันไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ท่องเที่ยวบันเทิงเรื่องราวข่าวสารเต็มจอ ถ้าแรงยังมีพอขอมาเถอะแกจะพาไป กิ๊บแกจะพาไป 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 กิ๊บแกจะพาไป
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการเอาเสื้อผ้ามาให้กับพี่น้องที่บางปะหันอยุธยาในวันนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ บางทีเราไม่คิดเลยว่าของที่ไม่มีประโยชน์สำหรับเราเนี่ยจะมีประโยชน์กับชาวบ้านมากมายอย่าลืมนะคะใครมีสิ่งของพวกนี้ รวบรวมกันมาแล้วก็เอามา ให้กับพี่น้องคนไทยด้วยกันโอเคค่ะกิ๊บเก๋พาเที่ยวคงต้องขอจบเท่านี้และเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ กองทัพเดินด้วยท้องค่ะหลังจากที่เราทำงานกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากินก๋วยเตี๋ยวเรือไม่รู้แหละร้านนี้อร่อยไม่อร่อยแต่ที่แน่ๆนะมีธงแดงคนขายใส่เสื้อแดงแวะกันก่อนเลย มีห่อหมกด้วย ได้มาฟรี
นี่ก็ฟรีใช่ไหม
ปลา
เต้นระบำช้างน้อยจึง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 บ๊ายบายค่ะ
ตาดูดิแล้วบ้านครึ่งบ้านนะ
ไม่ไข่ดำเหมือนโอ๊ตหรอก
แจมสองคนต่อ สาม สามไม่เห็นแค่คอเลย
Yeah.